วันนี้คาดว่าก็คงจะไม่เสร็จนะคะ 4 โมงแล้วจะ5 โมงแล้วค่ะ แต่ว่า แดดแรงนะคะ แดดแรงมากๆ เดี๋ยวนี้พาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งด้านนี้ พี่ เตรียมพร้อมปลูกกล้วย ปลูกกล้วยค่ะ ใส่ท่อเรียบร้อย ฮะ ไปพอได้ ไปพอได้ แฟนขับมา ไปพอได้ว่าสัตว์เด้รู้อยู่ รู้อยู่จ้าอ้ายรู้อยู่ นี่ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยอ่ะทุกคน แค่ฟัน อ๋อ เล่นตมมันก็ติดฟันจังซี่ล่ะจ้า <coughs> เดินสำรวจ พร้อมปลูกกล้วยเรียบร้อย ปลูกกล้วยใส่คูสาเด้อจ้านี่ เพิ่นสิพากันปลูกกล้วยใส่คูสา เนี่ย <laughs> ลูกใหญ่ไหมคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และใครที่ยังไม่ติดตามดูคลิปนี้นะคะ ก็ดูถึงจุดนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จะค่ำแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> พี่ชายนุ้ยค่ะ ฮะ นั่น <laughs> เรียกร้องค่าลิขสิทธิ์จากนุ้ยแล้วจ้า อ้ายนุ้ยนะ พี่นุ้ยคนนี้นะคะ ซึบคนกลางค่ะ เดี๋ยวพักก่อนนะคะ พ่อเจ้าของนะเราถามว่าดินสิพ่อบ่ล่ะลูก อ๋อ ลองเบิ่งดู เดี๋ยว ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเสร็จไหมนะ <laughs> เราดูไปก่อน ฮะ เป็นตาแล้วบ่มื้ออื่น เยี่ยม <laughs> พรุ่งนี้บอกว่าจะโชว์ผลงานนะคะ มื้ออื่นมาเบิ่งเลยว่าซั่น แล้วแท้ๆละมื้ออื่นนะ อ๋อ เดี๋ยวหนึ่งจะมาเบิ่งด้วยจ้า นี่ก็อยู่แบบนี้แหละ จ้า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  เอา <laughs> เอาสิส่งให้กันจังไดเอา <laughs> บริการส่งน้ำทิพย์ค่ะ บริการส่งน้ำทิพย์ <laughs> บริการส่งน้ำทิพย์ค่ะ
แป๊บแป๊บ
แป๊บว่าซะเนี่ย <laughs> พอแล้ว <laughs>
สามชานะ
วันนะ ส่วนสิได้กินเด้อ <laughs> กว่าจะได้ทานนะคะ น้ำทิพย์นี้
วันนี้เนี่ยไม่เสร็จ ไม่ได้กดไลค์เลย
<laughs> พี่ซุปเปอร์ยาวโทรมา บริการส่งน้ำ แรงหรือเปล่า แรงหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย จะเกมบ่เกมก็บ่รู้ละ นี่แต่ตม จ้า 600อยู่ไส ยังไม่เกมนะคะ เกมยังไม่จบค่ะ <laughs> บริการส่งน้ำทิพย์เมื่อกี้เลยไม่ได้เลยนะคะ บริการดีทุกระดับประทับใจค่ะ เอาไหมรอบนึงรอบนึงรอบนึงไปอีกรอบนึง เฮ้ยนั่นจังสั้นเหรอ อุ้ย คนดู คนว่าอะไรคะนี่ ลีลาใช้ได้นะคะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีตัวตายตัวแทนนะคะกำลังปั้นอยู่ค่ะ กำลังปั้น M1 โบกอยู่ค่ะ <laughs> มีแต่ต่มเด้อ บริการส่งน้ำทิพย์อีกรอบหนึ่งนะคะ บริการส่งน้ำทิพย์ค่ะ <laughs>
พักครึ่งพักครึ่งพักเบรกครับ
พักเบรกก่อนนะคะ
อันอยากเรียนนั้น
หืม
ซิซ่ามาหมุนกับมาพี่ได้นะครับ
<laughs>
นั่นคือกันครับ
ไอ้บอกว่ามาเล่นซิงสามาหมุนเด้อ ไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ ไม่มีรวงข้าวเนาะ
เดี๋ยวส่งน้ำเพิ่นก่อนครับเพิ่นอยากน้ำ
<laughs> ส่งน้ำทิพย์ค่ะ จะเลิกงานแล้ว5 โมงจะ6 โมงแล้วนะคะ นี่ก็จะกลับแล้วนี่ต้องขับรถดำกลับบ้านนะคะ
เห็นแห้งกว่านั้นเนี่ย เห็นแห้ง
<laughs> เอาแท้ติว่าสั่น
เฮ้ย เก็บ
คนนะกองเชียร์กับคักเด้อ กองเชียร์ก็ใช้ได้นะคะ
เฮ็ดจังซี่แหม
นู่นนะ
เฮ็ดจังจ่าเฮ็ดจังจ่า
นู่นนะ
อย่างนี้ครับ
ย่านคนไปส่งตกตมอยู่เด้อ
เวลาเขาขี่ไปนะเฮ็ดจังได
<laughs> กองเชียร์ค่ะ บริการส่งน้ำ ใกล้จะเลิกงานแล้วนะคะ มันก็ค่ำแล้ว <laughs> ฮะ ฮะ <laughs>
เอาดีๆได้
เอาดีๆเด้ออ้ายว่าซั่น โอเค ก็ต้มมาจ้ะคนนะ <laughs> นุ้ยก็จะลาไปก่อนนะ เดี๋ยวนุ้ยกลับบ้านก่อนนะคะ